มีหมูสามชั้นกับน้ำปลาดีๆสักช้อนกว่าๆพร้อมด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกหน่อย ส่วนผสมแค่นี้เราก็ได้เมนูอร่อยๆแล้วครับ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากทำง่ายๆกินเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็เด็ด คนรักสามชั้นไม่ควรพลาดนะครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของหมูสามชั้นคั่วน้ำปลา มีหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ครับ ประมาณสักเซนกว่าๆครับ ไม่ต้องเล็กมากแล้วก็ไม่ต้องใหญ่มาก น้ำปลาครับแนะนำให้ใช้น้ำปลาอย่างดีหน่อยนะครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บครับ เมนูง่ายๆครับ เมนูส่วนผสมน้อยครับ แค่สามอย่างครับ เราผสมเครื่องปรุงไว้ก่อนนะครับ ซึ่งมีแค่สองอย่างครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำปลาครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำปลาเมกาเชฟนะครับ คนให้น้ำตาลละลายครับ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แต่น้ำปลานี่ต้องเลือกน้ำปลาดีๆหน่อยนะครับ ที่เราชอบนะครับ ที่เราคิดว่าอร่อยนะครับ ครับ ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็พักรอไว้ครับ ผสมเครื่องปรุงเสร็จแล้วเรามาต่อที่หมูกันเลยนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หมูสามชั้นเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดท่วมครับ เราจะรวนหมูกับน้ำก่อนนะครับ รวนหมูกับน้ำให้หมูนุ่มก่อน ให้หนังหมูนุ่ม หนังจะได้ไม่กระด้างไม่แข็งนะครับ ช่วงแรกที่ยังเป็นน้ำเนี่ยให้เราใช้ไฟไฟกลางค่อนไปแรงนิดๆได้นะครับ หรือใช้ไฟกลางครับประมาณนั้นครับ ผัดรวนไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งครับ เมนูง่ายๆครับ แต่รับรองความอร่อยเลยครับ ไม่ธรรมดาครับ คนชอบหมูสามชั้นนี่ถูกใจแน่นอนครับ ความโดดเด่นของเมนูนี้นะครับ อยู่ที่น้ำปลานะครับ ผมเน้นย้ำครับ ใช้น้ำปลาดีๆหน่อยนะครับ น้ำปลาที่อร่อยหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องปรุงเยอะครับ เพราะฉะนั้นความหอมความจะอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับน้ำปลาครับ พอเรารวนมาได้สักพักน้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เราปรับไฟเป็นเหลือไฟกลางๆนะครับ จากกลางๆค่อนไปแรงนิดๆนะครับ ใช้ไฟกลางๆพออย่าใช้ไฟอ่อนมากนะครับ ถ้าใช้ไฟอ่อนมากนี่หมูจะไม่หอมไม่อร่อยนะครับ ช่วงเรารีดน้ำมันเนี่ยครับ ตอนนี้เราเริ่มรีดน้ำมันหมูออกมาครับ จัดความมันเลี่ยนนะครับ คั่วกระทะหอมๆ ได้กลิ่นไหม้กระทะหน่อยๆ อร่อยครับ อย่างวันนี้ผมใช้สามชั้นที่ว่าติดมันเยอะหน่อยครับ ผมก็จะต้องการ ผมก็จะต้องรีดน้ำมันออกให้เยอะหน่อยครับ ช่วงที่น้ำเริ่มแห้งนะครับ ให้เราผัดตลอดเลยนะครับ ให้เราคนเราผัดอยู่ตลอดนะครับ ไม่งั้นน้ำมันจะกระเด็นนะครับ ช่วงที่เรารีดน้ำมันเนี่ย อย่าปล่อยให้หมูอยู่นิ่งๆนะครับ นิ่งๆแล้วก็น้ำมันกระเด็นแน่นอนครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มออกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังเรื่องน้ำมันกระเด็นบ้างนะครับมันก็จะมีกระเด็นบ้างครับ ทำกับข้าวกินเองนี่เรื่องน้ำมันกระเด็นนี่ธรรมดาครับ เซียนขนาดไหนก็ต้องมีครับต้องได้บาดแผลบ้างครับ แต่เล็กน้อยครับเพื่อความอร่อย รีดน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จนหมูเราเริ่มเหลืองนะครับเริ่มเหลืองอ่อนๆนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ พอเรารีดน้ำมันมาเรื่อยๆนะครับจนหมูเราเริ่มเหลืองอ่อนๆประมาณนี้นะครับอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับน้ำมันก็ออกเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้เราตักหมูออกจากน้ำมันเลยครับ ตักหมูให้สะเด็ดน้ำมันหน่อยนะครับ นี่ครับ น้ำมันนี้สามารถใช้ได้นะครับเอาไปผัดข้าวไปทำอะไรได้นะครับอร่อยนะครับน้ำมันหมูครับ นี่ครับก็ให้เราเทน้ำมันนี้ออกนะครับ เราเทน้ำมันออกแล้วนะครับใช้กระทะใบเดิมครับใช้ไฟกลางครับ นำหมูกลับใส่กระทะเหมือนเดิมครับ หมูที่เรารีดน้ำมันแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ มีกรอบนิดๆครับ ผัดรวนหมูพอร้อนแป๊บหนึ่งนะครับเราพักไว้ตะกี้มันก็คลายร้อนลงไปพอสมควรนะครับ นี่ครับพอเห็นควันในกระทะขึ้นๆนะครับเครื่องปรุงที่เราผสมไว้ครับน้ำตาลกับน้ำปลาครับ ครับ แค่นี้ครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆครับ กลิ่นไหม้กลิ่นหอมน้ำปลาครับหอมมาก แค่นี้ครับ เมนูง่ายๆครับแต่รับรองความอร่อยเลยครับกับข้าวร้อนๆครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ หมูสามชั้นคั่วน้ำปลาครับหอมน่าทานมากครับหอมยั่วยวนชวนกินครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับรสชาติจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ มันไม่เยอะนะครับพอรีดมันออกไปเยอะแล้วครับ น่าทานมากครับ รสชาติกลมกล่อมมากครับเค็มนำหวานตามครับ หนังหมูก็ไม่เหนียวครับเมนูนี้รับรองว่าเด็ดเลยครับจะกับข้าวหรือกับแกล้มครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ